สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง พรคำสาป ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ดุลชายวัยกลางคนเป็นผู้ที่ชอบอยู่บ้านน้อยมากที่ออกจากบ้านมาสังสรรค์หรือพบปะกับผู้คน ออกจากบ้านไปเพียงแค่ขายเครื่องปั้นดินเผาถึงแม้ตนจะรูปงามเพียงใดก็ไร้วี่แววคู่รักเพราะตนนั้นมักอยู่แต่กับรูปปั้นมีอาชีพเป็นนักปั้นดินเผาบางทีก็วนกลับมาแกะสลักรูปปั้นเพื่อผ่อนคลาย และรูปปั้นที่เขาปั้นนานมากที่สุดคือ รูปปั้นตัวของเขาเอง ดุลคิดว่าวันข้างหน้าต้องแก่ชราลงจึงอยากเก็บรูปร่างและใบหน้าที่ยังหนุ่มยังแน่นนี้คงไว้ตลอดแต่ถ้าหากขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เขาก็อยากขอให้ตนเองนั้นไม่แก่เฒ่าไม่เจ็บและไม่จนไปตลอดกาลเขาทำได้แค่หลับตาและนึกอยู่ในใจ สักพักพนศชายหนุ่มพื้นบ้านก็แวะเวียนมาพูดคุยด้วย พอพนศเข้ามาเห็นรูปปั้นก็ตกใจขึ้นมาทันทีเพราะมันเหมือนดุลมากถ้าหากมีสีมาเติมแต้มก็คงคิดว่านี่คือคนจริงๆดุลได้บอกกับพนศว่าทำรูปปั้นนี้ขึ้นมาเพื่อวันหนึ่งแก่ลงถ้าย้อนกลับมามองก็คงมีความสุขว่าสมัยหนุ่มนั้นตนเองรูปร่างหน้าตาเช่นไร หลังจากนั้นดุลก็ชวนพนศไปขายของที่ตลาดด้วย พอขายไปสักพักความน่าแปลกใจก็เกิดขึ้นเมื่ออยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาซื้อเครื่องปั้นดินเผาจนหมดเกลี้ยง สร้างความตกใจให้ดุลเป็นอย่างมากเพราะสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขาเลยตั้งแต่ค้าขายมา ทั้งสองคนจึงร่วมดื่มฉลองกันที่ตลาด จนกระทั่งมีหญิงงามนางหนึ่งเดินมาซื้อผ้าที่อยู่แผงตรงข้ามกับตน เขาทั้งคู่ได้สบตากันอยู่นานสองนานจนต่างพากันเขินอายและเขารู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างภายในใจ
จีบเลย ไม่ละฉันอยากหาเงิน ถ้าเป็นฉันนะ สวยขนาดเนี้ย ฉันจีบแน่นอน แต่ติดตรงที่ฉันแต่งงานแล้วนะสิ
พนศก็ยังตื้อเขาไม่เลิกและยังบอกอีกว่าตนเองอิจฉาที่ดุลรูปงามหล่อเหลาถึงเพียงนี้ ทำไมไม่หาคู่ครองหรือคนรักมาอยู่ข้างกายสักทีอย่างนี้มีแต่เสียชาติเกิด แต่ดุลก็ยังไม่ทำตามที่พนศบอกอยู่ดี วันเวลาผ่านไป ดุลเริ่มขายของดีขึ้นเรื่อยๆเพราะเครื่องปั้นดินเผาหมดทุกครั้งที่นำมาขาย จนตอนนี้มีเงินเป็นกอบเป็นกำทำให้ตนสุขสบายขึ้นอย่างน่าแปลกใจทั้งที่ไม่ได้พยายามอะไรเกินตัว เขาจึงเฉลิมฉลองกับการประสบความสำเร็จกับพนศอยู่ทุกวันจนเริ่มจะดื่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆหญิงงามคนนั้นก็เดินมาซื้อของเหมือนเช่นเคยทำให้ดุลมั่นใจในความรู้สึกว่าตกหลุมรักหญิงคนนี้เข้าแล้ว ด้วยฤทธิ์สุราที่มันวิ่งแล่นไปทั่วร่างกายทำให้ตนรวบรวมความกล้าเพื่อที่จะเดินเข้าไปทักทายเธอ พอกำลังจะเดินเข้าไปหาโดยความมั่นใจเต็มเปี่ยม แต่จู่ๆชายเสเพลสองคนก็เดินมาหยุดตรงหน้าเขาพร้อมกับด่าทอโดยคำหยาบคายทั้งที่เขาและคนเสเพลพวกนั้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ไม่ว่าอย่างไรชายเสเพลก็ไม่ยอมให้เขาไป จนมีปากเสียงกัน ชายเสเพลสองคนเริ่มเข้ามาต่อยตีดุลเขาจึงทำการป้องกันตัวโดยการตีตอบโต้กลับ
ไอ้ดุลไอ้ดุลใจเย็น
ดุลพยายามสงบสติอารมณ์ตนเองให้ใจเย็นลงเพราะทะเลาะกับคนบ้าย่อมไม่มีประโยชน์อะไรในชีวิตมีแต่จะทำให้ตนเองย่ำแย่ลง แต่ก็ต้องตกใจเมื่อพนศถามหาบาดแผลซึ่งไม่เกิดกับตนเองเลยสักนิดแต่ชายเสเพลสองคนกลับมีบาดแผลเต็มตัว พอตนเองรู้สึกตัวได้ก็แทบไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวเลยแม้แต่น้อย แต่การสนทนาของชายทั้งสองก็ต้องหยุดลงเมื่อหญิงงามตรงหน้านั้นเดินมาหาดุลอย่างร้อนรน
เธอไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมจ๊ะ ฉันเห็นผู้ชายสองคนนั้นเดินมาหาเรื่องเธอก่อน
ไม่เป็นไร ฉันสบายดี
ฉันบุษบาจ้ะ
ดุลครับ
พันนตจึงปลีกตัวเองออกมาให้สองคนนั้นได้คุยกัน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็พูดคุยกันอย่างเปิดเผย บุษบาเล่าว่าเธอเห็นดุลที่ตลาดเมื่ออาทิตย์ก่อนพร้อมกล่าวคำชมที่มองว่าเขาเป็นคนขยันหาเงิน และยังถามไถ่เรื่องเมื่อครู่โดยความเป็นห่วง และดุลเองอยู่ดีๆก็รู้สึกเขินอายขึ้นมาทันทีพร้อมกับกล่าวชมเธอว่าเธอนั้นเป็นคนสวยแถมยังมีจิตใจดียิ่งกว่าสิ่งใดที่เขาเจอมาอีก ทั้งสองคนค่อยๆเพิ่มความสนิทสนมกันมากขึ้นทุกเช้าเย็นเธอจะมาหาเขาที่ตลาดเพื่อช่วยขายของและร่วมพูดคุยเพื่อเปิดใจซึ่งกันและกัน จนในที่สุดก็เกิดเป็นความรักต่อกัน เพียงแค่ผ่านไปไม่กี่วันทั้งสองคนจึงตกลงมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันจนดุลมีความสุขยิ่งกว่าสิ่งใด ผ่านมาสักพักหลังจากที่ดุลไม่ได้เข้ามาดูรูปปั้นเลยตั้งแต่พบเจอบุษบา วันนี้จึงเข้ามาทำความสะอาดมันเสียหน่อย แต่เข้ามาก็ต้องตกใจเพราะรูปปั้นนั้นมีสีแดงปนน้ำตาลเต็มตามตัวคล้ายกับคนที่ถูกทำร้ายร่างกายมาแล้วได้รับบาดแผล เขาจึงหยิบผ้ามาเช็ดทำความสะอาด แต่เช็ดถูเท่าไรก็เช็ดไม่ออก จนสงสัยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เขาจึงนำรูปปั้นนี้ไปเก็บไว้ที่มิดชิดยิ่งกว่าเดิมโดยไม่ให้ใครเห็น ในระหว่างจัดแจงที่อยู่ใหม่ให้กับรูปปั้นจู่ๆมือเขาก็ได้รับบาดเจ็บเพราะมือดันไปขูดกับแผ่นไม้จนเกิดบาดแผลและเจ็บปวดเขามองดูบาดแผลอยู่สักพักแต่ทันใดนั้นบาดแผลก็หายไปต่อหน้าต่อตาสร้างความตกใจให้กับดุลเป็นอย่างมาก
เป็นไปไม่ได้
แล้วดุลก็มองไปดูมือของรูปปั้นนั้นกลับพบบาดแผลที่มือในลักษณะเดียวกันเขาจึงรีบหยิบผ้ามาเช็ดมันออกไป แต่เช็ดยังไงก็ไม่หายเขาจึงคิดว่าเรื่องนี้มันแปลกเกินไปแล้วคล้ายกับว่ารูปปั้นนี้รับผลกรรมแทนเขาไป เขาจึงรีบเก็บกวาดทุกอย่างและปิดตายห้องนั้นเพื่อปกปิดไม่ให้ใครรู้ หากรูปปั้นตัวนี้เกิดอันตรายขึ้นมาแล้วส่งผลหาตนเองได้จะเป็นเช่นไร ผ่านไปนานวันขณะที่บุษบากำลังเก็บกวาดบ้านตามประสาแม่บ้านแม่เรือนก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาคละคลุ้งทั่วบริเวณบ้าน พอเดินตามกลิ่นไป ก็พบกับห้องปิดตาย ตนจึงเดินไปหาหยิบกุญแจที่มีเพื่อไขประตูออก พอไขประตูออกมาก็พบกับรูปปั้นที่เหมือนเนื้อตัวคนที่กำลังเน่าเปื่อย เธอเกิดตกใจจนล้มลงกับพื้นเพราะเธอไม่รู้ว่าสิ่งที่ตนเองเห็นนั้นคืออะไร พยายามหยิบหาเหล็กแข็งไกลมือเพื่อหวังจะทำลายทิ้ง พอเธอคว้าเหล็กได้ก็รีบวิ่งเข้าหารูปปั้น แต่รูปปั้นนั้นกลับขยับตัวได้พร้อมกับจับมือของเธอไว้ เธอตกใจมากที่รูปปั้นขยับได้จึงร้องออกมาด้วยความกลัวเพื่อขอความช่วยเหลือ ทำให้ดุลรีบวิ่งมาหาบุษบา พอมาถึงก็ต้องตกใจเพราะเธอกำลังถูกรูปปั้นของดุลทำร้าย แต่ที่น่าสะอิดสะเอียนคือรูปปั้นมีสภาพคล้ายกับคนตายจนเขารับไม่ได้กับภาพที่เห็นตรงหน้า
พี่ ช่วยฉันด้วย
บุษบาพูดออกมาด้วยความกลัวพยายามร้องเรียกสติคนรักดุลจึงรีบเข้ามาหาแล้วหยิบเหล็กที่อยู่ใกล้ตัวหวังจะใช้เหล็กตีให้แตก ภายในใจเขาตอนนี้มีแค่หญิงคนรักพอเห็นคนรักต้องร้องไห้หรือร้องขอความช่วยเหลือมันเจ็บปวดยิ่งกว่าเห็นรูปปั้นตนเองเป็นแบบนั้นเสียอีก หากจะแลกชีวิตของเขาเพื่อช่วยคนรักเขาก็ยอมทำเพื่อช่วยเธอและยอมรับชะตากรรมของตนเองเอาไว้แม้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ดุลได้ใช้เหล็กตีไปที่หุ่นเต็มแรง พอรูปปั้นแตกสลายลงทุกอย่างที่เกิดกับรูปปั้นดันมาเกิดกับตัวเขาแทน
พี่ พี่
พี่ไม่คิดว่าการที่เราพูดออกมาโดยไม่คิด จะทำให้เกิดเรื่องน่าสยดสยองนี้ได้ และเป็นเพราะพี่ทำบาปทำกรรมไว้เยอะ เขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาแต่กลับโลภมากไม่มียับยั้ง จึงเกิดกับตัวพี่เอง พี่ขอโทษนะ ที่ทิ้งให้เธอต้องอยู่คนเดียว
สิ้นเสียงพูดของชายคนนั้นเขาก็หมดลมหายใจไปในที่สุด ที่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นเพราะครั้งหนึ่งเมื่อรูปปั้นนั้นทำเสร็จสมบูรณ์เขาได้พูดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรให้คงรูปงามไปตลอดกาลพร้อมทั้งยังไม่ขอเจ็บไม่ขอจน คำขอนั้นได้ผูกโยงไปยังรูปปั้น และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง พรคำสาป แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ